อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งในช่อง X X R O N X เว้นวรรค P X X มุ่งไปสู่ หนึ่งพัน sub
สองข้าง เอ้ย เช้าครับ ต้องเอาบูกับเซร่าเข้ากรง
นี่
เพราะมันชอบโวยวาย บูกับเซร่าเอาเข้ากรงเร็ว อย่างแรกทำอะไรก่อนครับ ช่วย
น้ำออกก่อน
ส่วนอัสมีต้องทำความสะอาดครับ
ถึงหนึ่งพัน sub เปิด คิว แอนด์ เอ
อ้าวนี่
ไม่ได้ถ่าย
ลืมอาหารนกเลย
อ่านนกหมดยัง
แกหมดแล้ว
หมดแล้ว
ตืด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 โอ้ย นกอะไรไม่ยอมไข่สักที
เวลาสิบเอ็ดเดือนแล้ว ไม่ได้ถ่ายมาสองเดือนกว่า
ไอ้มาถ่าย ถ่ายนิ่งๆนะ
ในว่าผมเด็กกระโปรง
ไม้เท้าเอาไม้ ข้างลงมาก่อน มา
หัวเล็กๆไม่งั้นมันจะรอด โอ้โห
เหรอ
แค่เปิดมันก็ขึ้นไปแล้ว
บายบายเซร่าเบอร์
ไปกินไม่ได้เอาออก
ตืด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 โอ้ย นกอะไรไม่ยอมไข่สักที